สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินตำบลควนเมาอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังครับ ศูนย์ที่นี่ ก่อตั้งขึ้นมาวัตถุประสงค์หลักก็คือ เพื่อที่จะเป็นสื่อถ่ายทอด องค์ความรู้ของกรมพัฒนาที่ดินสู่เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรมืออาชีพในอนาคต ขั้นตอนที่ 1 เป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อที่จะเอามาจัดระบบการถ่ายทอดให้ความรู้กับเกษตรกร ให้เป็นไปอย่างเป็นระบบ และขั้นตอนอย่างถูกต้องและเหมาะสม ขั้นตอนที่ 2 เพื่อให้เกษตรกรนำ ผลิตภัณฑ์ก็ดี องค์ความรู้ก็ดีของกรมพัฒนาที่ดินไปใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับพื้นที่และบริบทของตัวเอง ขั้นตอนที่ 3 เพื่อตอบโจทย์รายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกร ที่เคยทำเกษตรกรรมที่ผ่านมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ 209 ไร่ที่ผมว่านี่คือกลุ่มที่พร้อมจะเดิน องค์ความรู้ที่ถูกรวบรวมไว้ในศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินที่นี่นะครับได้แบ่งหมวดหมู่ออกเป็น 1 การปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อให้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการนำดินมาเพื่อที่จะวิเคราะห์เบื้องต้น หาธาตุอาหาร หาค่า pH ตาม หลักการของกรมพัฒนาที่ดิน เมื่อรู้จักดินแล้วจะพบปัญหา เมื่อเจอปัญหานำปัญหาเข้ามาในศูนย์ที่นี่ ศูนย์ที่นี่เรามีทีมวิทยากรที่มีองค์ความรู้ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากกรมพัฒนาที่ดิน ผ่านสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดตรัง ลงมาเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ และสามารถ ถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านั้นสู่เกษตรกรได้อย่างเหมาะสมแม่นยำ
ล้างนะนี่แต่ยังพอดอหนึ่ง พอดอสองพอดอสาม จ่ายทำอะไรคะเดี๋ยวปีไม้บอกไปเลยไหม
ไปมาครูได้ใจแล้ว
จ่ายได้หมดเลยค่ะใบมะกรูด
ได้ค่ะ โอ้
ซับรุกรู้จักใช่ไหมคะซับรุกใบเทียม
กาทับรู
คือถ้ามีอะไรต้องใช้หลังจากขั้นตอนการทำอะไรไปนี่กลับมาที่นี่ครับ กิจกรรมแรก เมื่อเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ เราจะถ่ายทอดและให้ความรู้ในเรื่องการผลิตปุ๋ยหมัก โดยใช้ สารเร่งพด1เข้ามาเป็นตัวช่วยในการย่อยสลาย เราจะเริ่มจากตัวไหนก่อน ก็คือสอนให้เกษตรกรเห็นถึงการลงทุนที่น้อยมาก นั่นก็คือหาวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัว วัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัวเช่นมูลสัตว์ เศษวัสดุเหลือใช้เหล่านี้คือที่มาขององค์ความรู้และเป็นตัวช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุน ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือก ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินที่นี่ ตั้งแต่ก่อตั้งมา ร่วม 10 ปีนะครับ ซึ่งถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดกับพี่น้อง ทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีหลากหลายอาชีพที่เข้ามาศึกษาดูงาน และได้รับองค์ความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งผมถือว่าหนึ่งเป็นตัวแทนของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อนำองค์ความรู้ถ่ายทอดให้กับบริบทและในชุมชนจริงๆนะครับ เกษตรกรที่รับความรู้แล้วเนี่ยเขาได้นำไปถ่ายทอดต่อ 10 ปีที่ผ่านมาถือว่าเกษตรกรนับหมื่นรายที่เข้ามาศึกษาและนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับ ในการบริหารจัดการศูนย์ โดยนำองค์ความรู้ของกรมมาปรับใช้มาใช้นวัตกรรมตัวใหม่ๆเข้ามาเสริมนะครับ ไม่ว่าการใช้แผนที่ดินก็ดี ไม่ว่าการวิเคราะห์ดินก็ดี และนวัตกรรมตัวอื่นๆ เพื่อให้ทันต่อยุคต่อเหตุการณ์ ให้สมเจตนารมณ์ที่กรมพัฒนาที่ดิน ตั้งความหวังไว้ให้ศูนย์ถ่ายทอดทุกๆศูนย์ เป็นโรงเรียนที่มีชีวิตจริงๆ ในอนาคตให้ได้ ขอเชิญนะครับ มาร่วมกันรับองค์ความรู้เพื่อสนองเจตนารมณ์ในการที่จะให้คนไทยทั้งประเทศอยู่ดีมีสุขให้ได้ในอนาคต ที่นี่เรายินดีต้อนรับท่านด้วยความเคารพจริงๆครับ
ต้องการความรู้เพิ่มเติมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ที่แอปพลิเคชันกดดูรู้ดินและแอปพลิเคชันรายงานผลการวิเคราะห์ตัวอย่างดินของกรมพัฒนาที่ดินหรือสอบถามที่กรมพัฒนาที่ดิน Call Center 1760